วันนี้ได้เชิญนะครับนักวิชาการเป็นอาจารย์ของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับนั่นก็คือดร.ภัทรพงษ์แสงไกรนะครับจะมาให้ความเชื่อมั่นในการปฏิบัติของไทยว่าสอดรับกับแนวทางสากลแนวหลักกฎหมายสากลมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับก็ขออนุญาตพบกับอาจารย์ภัทรพงษ์เลยครับ
ครับสวัสดีครับผมอยากจะใช้เวลาชั่วครู่นะครับอธิบายข้อกฎหมายในมิติกฎหมายระหว่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องการใช้กำลังเพื่อป้องกันตนเองครับ กล่าวโดยทั่วไปนะครับการใช้กำลังเพื่อป้องกันตนเองเนี่ยมีอยู่หลายระดับครับ ระดับบุคคลนะครับนายทหารเนี่ยนะครับก็สามารถใช้กำลังป้องกันตัวเองได้หรือว่าในระดับหน่วยในกองกำลังนะครับแต่ณวันนี้เรากำลังพูดถึงการใช้กำลังเพื่อป้องกันตนเองในระดับรัฐนะครับเป็นการใช้กำลังป้องกันตนเองในระดับชาตินะครับสถานการณ์วันนี้นะครับมีประเด็นในมิติกฎหมายระหว่างประเทศให้ต้องพิจารณากันอยู่ทั้งสิ้น2ประเด็นครับ ประเด็นที่1นะครับคือประเทศไทยสามารถใช้กำลังทหาร เพื่อป้องกันตนเองโดยชอบด้วยกฎหมายระหว่างประเทศหรือไม่ ประเด็นที่2ครับคือเรื่องอาวุธและยุทธวิธีนะครับว่าอาวุธและยุทธวิธีของประเทศไทยนั้นชอบด้วยกฎหมายระหว่างประเทศหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละส่วนนะครับ ในประเด็นแรกเนี่ยนะครับกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับปรากฏอยู่ในกฎบัตรสหประชาชาติและกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศนะครับโดยกฎหมายระหว่างประเทศในปัจจุบันนั้นห้ามใช้กำลังทหารในทางระหว่างประเทศครับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะครับได้เคยอธิบายว่าหลักการข้อนี้เป็นเสมือนเสาหลักของกฎบัตรสหประชาชาตินะครับท่านโคฟีอานันต์อดีตเลขาธิการขององค์การสหประชาชาติเองท่านก็ได้เคยกล่าวไว้ในทำนองเดียวกันว่าไม่มีหลักการข้อใดในกฎบัตรสหประชาชาติที่จะสำคัญไปกว่าหลักการห้ามใช้กำลังทหาร อย่างไรก็ตามครับหลักการที่สำคัญข้อนี้นะครับมีข้อยกเว้นที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันครับก็คือสิทธิในการป้องกันตนเองของรัฐ ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศทั้งกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศและข้อ 51 ของกฎบัตรสหประชาชาตินะครับ ในการที่รัฐเนี่ยนะครับจะใช้กำลังเพื่อป้องกันตนเอง นะครับโดยชอบด้วยกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมีเงื่อนไขทั้งสิ้น4ข้อ นะครับซึ่งเป็นเงื่อนไขที่เคร่งครัด ข้อที่1ครับการใช้กำลังทหารนะครับจะต้องเป็นการตอบโต้การโจมตีด้วยอาวุธของอีกฝ่ายหนึ่ง นะครับวัตถุประสงค์คือการระงับยับยั้งการโจมตีที่เกิดขึ้น นะครับหรือการโจมตีที่กระชั้นชิดใกล้เข้ามานะครับข้อที่2ครับการใช้กำลังทหารจะต้องมีความจำเป็นนะครับหมายความว่าไม่มีหนทางอื่นไม่มีมาตรการอื่นให้สามารถดำเนินได้ ข้อที่3ครับการใช้กำลังทหารนั้นจะต้องได้สัดส่วนเหมาะสมกับภัยคุกคามที่เกิดจากการโจมตี สุดท้ายครับจะต้องมีการแจ้งไปยังคณะมนตรีความมั่นคงขององค์การสหประชาชาติ ในประเด็นที่2นะครับในเรื่องการใช้อาวุธและยุทธวิธีนั้นนะครับกฎหมายระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องคือกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศนะครับในประเด็นนี้นะครับก็มีหลักการพื้นฐานนะครับซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งใน การสงครามนะครับหรือการใช้กำลังทหารนะครับอาทิหลักความจำเป็นในทางการทหาร หลักมนุษยธรรม หลักการแบ่งแยกระหว่างพลเรือนกับพลรบ ความได้สัดส่วนในมิติที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายต่อพลเรือน นะครับ ลำดับถัดมานะครับผมอยากจะลองประเมินท่าทีแล้วก็คำอธิบายของฝ่ายไทยครับ สำหรับผมเนี่ยนะครับผมคิดว่าในมิติ วิชาการนะครับผมคิดว่าคำอธิบายของประเทศไทยที่เป็นทางการแล้วก็มีความครบถ้วนสมบูรณ์อย่างยิ่งนะครับคือหนังสือที่ประเทศไทยได้ยื่นต่อสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงขององค์การสหประชาชาติลงวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาครับ ในหนังสือฉบับนี้นะครับประเทศไทยก็ได้อธิบายว่าประเทศไทยได้ใช้กำลังทหารเพื่อป้องกันตนเองนะครับจากการโจมตีด้วยอาวุธ ของประเทศกัมพูชานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการโจมตีฐานที่มั่นของทหารไทยนะครับในบริเวณช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีในดินแดนไทยในวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมา การโจมตีในครั้งนี้ของฝ่ายกัมพูชานะครับได้ขยับขยายและทวีความรุนแรงอย่างรวดเร็วนะครับและเป็นการโจมตีที่ไม่มีการแบ่งแยกระหว่างพลเรือนและพลรบ และ ทวีความรุนแรงไปยังพื้นที่จังหวัดชายแดน โดยรอบนะครับ และมีการใช้อาวุธหนักนะครับในหนังสือฉบับนี้นะครับประเทศไทยก็ได้อธิบายด้วยว่า เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นแพทเทิร์นของฝ่ายกัมพูชาที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าและก็มีความพยายามที่จะยกระดับความรุนแรงขึ้นซึ่งรวมไปถึงการวางทุ่นระเบิดใหม่ ในดินแดนของประเทศไทยด้วยซึ่งเช่นเดียวกันครับเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับด้วยเหตุนี้ครับเพื่อที่จะตอบโต้กับการโจมตีของฝ่ายกัมพูชานะครับประเทศไทยจึง อธิบายในหนังสือฉบับนี้นะครับซึ่งผมจะยกคำพูดมา อธิบายให้ท่านฟังนะครับคือประเทศไทยอ้างว่ามีความจำเป็น ที่จะต้องใช้สิทธิโดยชอบธรรม ในการป้องกันตนเองโดยเป็นไปตามข้อ 51 ของกฎบัตรสหประชาชาติ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ ปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน รวมทั้งการ คุ้มครองรักษาความปลอดภัยของประชาชนคนไทย นะครับในหนังสือฉบับนี้เนี่ยนะครับประเทศไทยก็อธิบายด้วยว่ามาตรการในการป้องกันตนเองนั้น เป็นไป โดยที่เคารพกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักการเรื่องความจำเป็นหลักความได้สัดส่วน นะครับการตอบโต้เนี่ยนะครับก็เป็นไปอย่างจำกัดในเชิงพื้นที่นะครับได้สัดส่วนกับภัยคุกคามที่เกิดขึ้น รวมทั้ง มุ่งเป้าหมายนะครับไปเพียงแค่การกำจัด ภัยอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามาถึงจากกองกำลังของกัมพูชาเท่านั้นนะครับนอกจากนี้ฝ่ายไทยเนี่ยนะครับได้ใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดเพื่อจะหลีกเลี่ยงความเสียหายต่อพลเรือน นะครับ สำหรับผมเองเนี่ยนะครับผมก็ประเมินว่าคำอธิบายลักษณะนี้ของประเทศไทยนั้นโดยเฉพาะที่ปรากฏอยู่ในหนังสือฉบับนี้นะครับก็สอดคล้องกับหลักกฎหมายระหว่างประเทศนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราติดตามข่าวนะครับจะเห็นว่าฝ่ายกัมพูชาเองก็ไม่ได้โต้แย้งในเรื่องข้อกฎหมายที่ประเทศไทยอธิบายนะครับก็เป็นการย้ำนะครับว่าคำอธิบายในมิติข้อกฎหมายของประเทศไทยนั้นเป็นไปตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศนะครับและเป็นที่ยอมรับเป็นสากลนะครับอย่างไรก็ตามครับฝ่ายกัมพูชานะครับก็ได้มีการยกข้อกล่าวอ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องปฏิบัติการนะครับโดยเฉพาะเรื่องข้อเท็จจริงนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยนะครับผมคิดว่าทางออกในการแก้ไขปัญหาในส่วนนี้นะครับก็คือการใช้ข้อเท็จจริงใช้พยานหลักฐานที่น่าเชื่อถือโดยเฉพาะพยานหลักฐานที่มาจากสมรภูมิเองครับ
ขอบคุณครับ